เออ นี่พี่น้องเห็นปะตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ นี่เห็น ตัวงามอยู่ สุดยอดเลย นี่พี่น้อง เนี่ยปลานี่แน่นอนดีเลย ผ่าน ผ่านผ่านผ่าน ตัวงามแบบเนาะ เห็นไหม ประมาณนี้เลยเนาะไปเบิ่งกันต่อไปเลย พี่น้อง ตัวงามตัวนี้ ไปเบิ่งกันต่อไป หลังนึง เรื่องเนี่ย เป็นตัวบ่ มันหลุดพี่น้อง ถึงเติบเนาะ ผมไปเอาไว้นะ เบิ่งกันต่อไปเลย อันตื่นตื่นใส่ คือตื่นโอ้เดินกลับเลยอู้พี่พี่น้อง เฮ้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  เห็นป่ะ เนี่ยเนี่ยมันเด็ดตัว เนี่ยปลาเนี่ย นี่เนี่ยฮะ ตัวหน่อย ยังมันตายดีแล้ว มันหมานตัวพี่น้องพี่น้อง ประมาณนี้นะ เบิ่งกันต่อไปเลยเถอะครับอันนี้ฮะ เดี๋ยวอันนึงตึงๆหน่อย ตึงตัวหรือตึงยัง ขึ้นยุบยุบยุบได้หรอ พ้นพ่วง โอ้ยพี่น้องพี่พี่พี่ พี่เนาะ พี่น้องพี่ เออเออ เย็นหน่อย สุดยอดเลย สูตรเด็ดลองเบิ่งเด้อปลา อยากให้ดีที่สุดคือปลากระเดิดปลาซิว ปลากระเดิดสามตัว สามตัวหลังนะพี่น้องโอ้ ตัวหนึ่งสามหลัง หัวกลางหางกันนะ ถ้าปลาซิวมันสิได้ตัวละหลังตัวละหลังพอดี นี่ประมาณนี้ตัวหน่อยไปเบิ่งกันต่อไปแล้ว พี่น้องไปจมลิกเลย ตึง ตึงว่ามันใส่ได้เลยล่ะ ปิดปิดออกมา ได้แล้วเลย จบ ล้วง ตัวกูปะเนาะ โอ้ หมดตัวเราพี่น้องคือเดียว โอ้ ยุง กัดหูโผล่ไปเลย โอ้มันยุงหิน ประมาณนี้นะโอ้ โอ้บดหูผม เรื่องต่อไปแล้ว นี่นี่พี่น้องโอ้ยยุงไอ้หินกัดหูผม โอ้พวกเจ๊กไปละ หมูไอ้ปลาเบิดได้ป่า เพราะไอ้ผมเหลือกมาเนาะผมไอ้เฮ็ดมัน ที่ว่าได้มาเศร้าเฮ้ย เฮ็ดตากแดดไว้ตากฝนมันตากแดด ถืออยู่พี่น้องบุ้ย ว่าท่านเห็นตัวถืออยู่พี่น้องถือถือ ตัวงาม นี่ ตัวงามเลย กินเลิกเลยเพิ่นนะ สุดยอดเลย สูตรเด็ดผม ผมไอ้สูตรนี้ผมมันว่าผมไอ้อันนี้เด้ ผมเบิ่งในคลิปเพื่อกัน พี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่ไอ้ก่อสร้าง มันหยุดวันอาทิตย์เพิ่นไปดักกับเมียเพิ่น เบ็ดสามสิบหลังถือถึงสามสิบหลังโอ้ผมเงิดหลาย ไอ้นำก้อยกรุงเทพเนี่ยผมเลยลองมาเฮ็ดผมเฮ็ดหลายปีแล้วสูตรนี้ เบิ่งกันต่อไปเลย หลังนึง โอ้ยหิน นี่พี่น้องถึงบ่โอ้แม่ บ่ตึงบ่ตึงตัว ตัวอี มันหลุด มันโดนเติบเนาะ เมียกับเบิดเอาไปเอาหมู ในตู้เพิ่นเปิดเบิ่งในตู้เขาหั่น เดี๋ยวเด้อ เอาอันนึง อันที่ถ่ายรอบแรกไหมเดี๋ยวยังอยู่คนสามหลังเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเด้อ เลิกๆอยู่จังหน่อยหุ่น ไกลชิบหายเลยตัวน้อยๆมันก็ได้ มาตายคือว่าเนาะ เมียกับเบิดเด้ จะไปเอาหมูหรือเปล่านี่ นี่เนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอียน เพราะน้องมันบ่ใหญ่ถ้าน้องมันเอ น้องโบราณยังที่มีเอียนใหญ่ แต่นี่ ปีต่อปีนะพอเขาก็หาดัก ปีหนึ่งพวกมาดักสองสามเทือ พวกหน้าแรงไอ้พวกอะไรเขาก็มาแย่หูเนาะ เบิ่งกันต่อไปเลยเฮาไป เอาหนึ่งวันบ่ถือบ่เห็นบ่ติง เห็นบ่ไอ้ตรงบ่ไอ้ แข้งถือเสย ดึง ตัวใหญ่ซะด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่คือกินลึก ตัวใหญ่ไม่กินลึกก็บ่ค่อยดิ้นแห้งเนาะ เฮ้ย ตึง นี่พี่น้อง มันบ่ค่อยแห้ง มันกินลึกมันบ่ค่อยเอ๊ะมันบ่ตึงเลยเด้ ตัวงามเนาะเนาะ ก็ว่านี่แหละพี่น้อง สุดยอดของสุดยอด ไปรวบรวมเลยครับบัดนี้ รอบสองรอบแรกได้เก้าตัว รอบสองได้ตัว โอ้ร้อน เปลี่ยนเงียได้ป่ะนี่ หมู เดี๋ยวหมูมา ปลาเบิด ที่ว่าสู่ปลาไว้ดอกเงี้ยก็ผมลองมาเบิดแหละเนื้องัว เบิ่ง ต่อไปเลยครับ พี่น้องตึงเลยพี่น้อง ตึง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  เปลี่ยนเงียนี่แล้ว เปลี่ยนเงีย แล้วก็ถือเนาะครับมันถือเนาะพี่น้องเนาะ นบนบนบนี่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ โอ้โอ้ถืออยู่ มันไม่ถือ ถืออยู่บ่มีเบ็ดเปลี่ยนเนี่ยเบ็ดเบ็ดบัดนี่โอ้ย นี่พี่น้องเย็นหน่อย เดี๋ยวยังไปเอาของคุณมาไอ้ เปลี่ยนทางเพจไปงั้นมาต่อไปเลย